Hello สวัสดีครับผม พบกับช่อง Fair Fun Math นะครับ ก็อยู่ในส่วนของ part การสร้างพื้นฐานทางเรขาคณิตนะครับ วันนี้นะครับก็อยู่ในหัวข้อของการสร้างเส้นตั้งฉากที่จุดจุดหนึ่งที่อยู่บนเส้นตรงที่กำหนดให้นะครับ เหมือนเดิมครับ อุปกรณ์อย่างที่ผมบอกไปในคลิปก่อนหน้านะครับ ก็จะมีตัวของวงเวียนนะครับ มีตัวของไม้บรรทัดหรือว่าสันตรงครับ แล้วก็จะเป็นดินสอยางลบ แล้วก็จะมี ครึ่งวงกลมนะครับ ก็ถ้าเกิดทุกคนพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยครับ ไปกันเลย โอเคครับสำหรับการสร้างเส้นตั้งฉากที่จุดจุดหนึ่งที่อยู่บนเส้นตรงที่กำหนดให้นะครับ ครับโจทย์นะครับให้จุด P นะครับอยู่บนเส้นตรง AB ดังรูปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปนะครับ แล้วก็ ให้เรานะครับทำการสร้างเส้นตั้งฉากกับเส้นตรง AB ที่จุด P ซึ่งเราสามารถทำได้โดยสร้างส่วนของเส้นตรง หรือเส้นตรงที่ทำมุมฉากกับเส้นตรง AB นะครับที่จุด P ซึ่งก็คือการสร้างเส้นแบ่งครึ่ง มุมตรงนะครับ APB ครับ เราสามารถทำได้ดังนี้นะครับ อันดับแรกนะครับให้เราใช้จุด P เป็นจุดศูนย์กลางนะครับ เรากางวงเวียนนะครับรัศมียาวพอสมควรเขียนส่วนโค้งให้ตัดเส้นตรง AB นะครับ นี่นะครับเราใช้จุด P เป็นจุดศูนย์กลางนะครับกางวงเวียนรัศมีพอสมควรครับ แล้วก็ เขียนส่วนโค้งนะครับ เขียนส่วนโค้งนะครับ โอเค เมื่อเราเขียนส่วนโค้งนะครับตัดเส้นตรง AB เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะได้จุดตัดนะครับ มา2จุดจุดแรกนะครับให้ชื่อว่าจุด C ครับ จุดที่2เราให้ชื่อว่าจุด D ครับ ก็คือจุด C และจุด D นะครับ จากนั้นนะครับให้เราใช้จุด C และจุด D นะครับเป็นจุดศูนย์กลาง แล้วก็กางวงเวียนนะครับรัศมียาวเท่ากันนะครับเขียนส่วนโค้ง ให้ตัดกันที่จุดจุดหนึ่งนะครับ นี่นะครับผมเริ่มที่จุด C นะครับเป็นจุดศูนย์กลาง กางวงเวียนรัศมีพอสมควรนะครับ แล้วก็เขียนส่วนโค้งครับ แบบนี้ครับ จุด D เหมือนกันครับใช้จุด D เป็นจุดศูนย์กลางครับเขียนส่วนโค้งนะครับ ก็จะเกิดจุดตัดแบบนี้นะครับ เราให้จุดตัดนี้ชื่อว่าจุด E นะครับชื่อว่าจุด E หลังจากนั้นนะครับ ให้เราทำการ ลากส่วนของเส้นตรง PE ครับ จุด E อยู่ตรงนี้เนาะลากส่วนของเส้นตรง PE ครับ โอเคลากไปนะครับ เราก็จะได้ ว่ามุม APE นะครับ เท่ากับมุม BPE แล้วก็มีขนาด 90 องศาครับเราลองใช้ ครึ่งวงกลม วัดขนาดของมุมดูนะครับ ก็ปรากฏว่าทั้งมุม APE และมุม BPE นะครับ มีขนาด 90 องศานะครับ ดังนั้นนะครับ ส่วนของเส้นตรง PE ตั้งฉากกับเส้นตรง AB ที่จุด P ตามที่เราต้องการนะครับ และเนื่องจาก PE นะครับเป็นส่วนหนึ่ง ของเส้นตรง PE เราจะได้เส้นตรง PE นะครับเป็นเส้นตั้งฉากที่จุด P บนเส้นตรง AB ตามที่กำหนดครับ ครับสำหรับการสร้างเส้นตั้งฉากที่จุดจุดหนึ่งที่อยู่บนเส้นตรงที่กำหนดให้ ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ ก็ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับ กับช่อง Fair Fun Math สวัสดีครับ